สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตแทยัง BIGBANG จาก YG Entertainment ที่ล่าสุดได้เผยว่าแทยังได้ย้ายสู่การดูแลของ The Black Label เป็นที่เรียบร้อยค่ะ โดยหลังจากที่มีข่าวการเตรียมตัวคัมแบ็กด้วยผลงานเพลงโซโล่อัลบั้มชุดใหม่ของแทยัง หนึ่งในสมาชิกวง BIGBANG ที่มาพร้อมกับข่าวลือรายงานพิเศษของสื่อเกาหลีชื่อดังในเช้าวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา ว่าอาจจะร่วมงานกับจีมิน BTS สำหรับการคัมแบ็กอัลบั้มเดี่ยว ข่าวนี้เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆเป็นอย่างมากจนล่าสุดในวันนี้ค่ะ 26 ธันวาคม YG Entertainment ได้แจ้งอย่างเป็นทางการ ถึงการเปลี่ยนแปลงการจัดกิจกรรมของแทยังสมาชิกวง BIGBANG ว่าจะย้ายเข้าสู่การดูแลของค่ายลูกอย่าง The Black Label จากประกาศ YG ดังกล่าว เราขอแจ้งให้ทุกคนทราบว่า จากนี้ไปแทยังสมาชิกของวง BIGBANG จะทำกิจกรรมภายใต้การดูแลของค่าย The Black Label บริษัทในเครือของ YG Entertainment อย่างไรก็ตามแทยังยังคงเป็นสมาชิกของครอบครัว YG Family ดังเดิม เช่นเดียวกับการเป็นสมาชิกของวง BIGBANG ซึ่งเราทราบดีว่าแฟนๆ รอคอยการทำกิจกรรมของสมาชิกวง BIGBANG มาโดยตลอด และเราจะร่วมมือกันเพื่อให้สิ่งนี้ได้เกิดขึ้น และนี่ค่ะก็เป็นประกาศอัปเดตแทยัง BIGBANG ล่าสุดสำหรับ The Black Label แล้วเป็นค่ายที่ก่อตั้งโดยโปรดิวเซอร์แท็ดดี้ที่ร่วมกับแทยังและ BIGBANG มาตั้งแต่เดบิวต์ปัจจุบันเป็นต้นสังกัดของศิลปินและโปรดิวเซอร์ชื่อดังมากมาย ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ทางค่ายได้เปิด Global Audition เพื่อค้นหาสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของค่ายที่กำลังอยู่ระหว่างการเตรียมตัวเดบิวต์ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ